amaran ออก softbox โฉมใหม่หล่อกว่าทนกว่า
นอกจากหน้าตาที่ดูสดใสขึ้นแล้ว ในซีรีส์นี้เขาเน้นถึงการใช้งานที่รวดเร็วยิ่งขึ้น เช่นใน Lightbox และ Octa Dome จะมีฟีเจอร์ One Snap ตัวจับสำหรับกาง softbox ซึ่งจะช่วยลดแรงและยังกางได้เร็วยิ่งขึ้นอีกด้วย แล้วมีอะไรน่าสนใจอีกบ้าง
ข้อแรกเลยนะครับผมระบบ safety ยึดตัวโครงสร้างดีไซน์ใหม่ของ softbox ตัวนี้นะครับผมก็คือตรงนี้เลยออกแบบมาเพื่อป้องกันไม่ให้เหล็กเนี่ยทะลุ softbox ของเราไม่ให้เกิดความเสียหายนะครับแม้วางคว่ำก็ไม่มีปัญหาครับผม และจุดที่น่าสนใจจุดหนึ่งนะครับโครงสร้างภายในเก็บมาเรียบร้อยมากๆเลยนะครับผมเราจะไม่เห็นโครงสร้างของตัวเหล็กนะครับข้างในเลยผ้าการกระจายแสงที่อยู่ในตัวนี้นะครับผมก็ออกแบบมาแบบใหม่เลยสามารถกระจายแสงได้ดียิ่งขึ้นด้วย เราสามารถที่จะเปลี่ยน softbox โดยที่ไม่ต้องถอด bowens mount ได้นะครับด้วยการกดปุ่มปลดล็อกนะครับผมก็คือระบบ Quick Release นั่นเองนะครับอ่าทีนี้เราก็สามารถที่จะเปลี่ยน softbox ตัวใหม่มาใส่ได้ทันทีเลยนะครับผมโดยที่ไม่ต้องถอดหัว bowens mount นั่นเองนะครับผมก็แบบว่าโอ้โหโคตรเร็วเลยครับ ซึ่งระบบ Quick Release นะครับผมก็จะมีในตัวของ Lightbox แล้วก็ตัว Octa Dome ครับผม
เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของ softbox ในแต่ละ type กันครับ Lightbox มีขอบเขตของแสงที่แรงและชัดเจนเสมอกัน contrast สูง ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า เหมาะกับการถ่ายรูป portrait ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า หรือวัตถุทรงยาว
ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้งานนะครับผมเริ่มจากการกางก่อนเลยอันนี้ก็จะเป็น Lightbox สี่สิบห้า นะครับผม ก็ง่ายๆเลยก็ตรงนี้ดึงขึ้นได้เลยแค่ดึงแล้วล็อกกึกเดียวเท่านั้นแล้วก็ปิด soft ตรงนี้ให้เรียบร้อย ทีนี้ก็เอาไปติดกับตัวไฟของเราได้เลย สังเกตนะครับก็จะเห็นตัวคลายนะครับผมตรงนี้นะครับเป็นเหล็กสองอันนะครับผมก็บีบเข้าหากันแบบนี้กึก softbox ก็จะพับแล้วก็เก็บได้ง่ายมากๆทันทีเลย
Light Dome ความเข้มและ contrast ของแสงน้อยกว่า Lightbox นุ่มกว่า ถ่ายภาพบุคคลแบบครึ่งตัวให้ cat's eye ที่ดูเป็นธรรมชาติ
ตัวต่อไปนะครับ Light Dome หกสิบนะครับผมเราจะมากางให้ดูกัน นี่ ดึงขึ้นมาแบบนี้กึ๊กอ่าดึงเข้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเลยครับผม ให้ดังแกรกนะครับผม เรียบร้อยครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการเก็บก็สังเกตนะครับผมก็จะมีตัวปลดล็อกตรงนี้นะครับผมอ่าก็กดเข้าหากันแบบนี้เลยปุ๊บ เก็บไปเรื่อยๆแบบนี้ปุ๊บ ปุ๊บ เรียบร้อยฮะ
Octa Dome กระจายแสงได้กว้างกว่า แสงตกกระทบพื้นหลังเยอะ เกิดเงาที่นุ่มกว่า Lightbox และ Light Dome หากต้องการถ่ายภาพที่เพิ่มแสงสว่างของพื้นหลังด้วย Octabox ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับ
ทีนี้เรามาดูวิธีการกาง Octa Dome เก้าสิบ กันครับกางตรงนี้เลยครับผมจับไว้ตรงนี้ก่อนนะ อ่าแล้วก็เห็นตัวดึงตรงนี้ไหมครับผมที่มีโลโก้ amaran เหมือนเดิมเลยแล้วเราก็ ดึงไว้อย่างนี้เลย ปึ๊บ นี่นี่การกางง่ายมากๆส่วนวิธีการเก็บล่ะง่ายมากๆเลยเห็นตัวปลดล็อกไหมครับกดพร้อมกันปึ๊บแล้วก็พับปั๊บ แบบนี้เลย
Lantern กระจายแสงได้ดี มีรัศมีกว้างกว่าทรงอื่นๆที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มีการไล่แสงที่นุ่มนวล มีความต่อเนื่องลดเงาตกกระทบ เหมาะกับการถ่ายทำในพื้นที่กว้าง การถ่ายวิดีโอที่ต้องมีการเคลื่อนไหวจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง
เรามาดูวิธีการกาง Lantern หกสิบห้า กันครับมา แล้วก็มีตัวยางเกี่ยวเนี่ยนะครับให้เราเกี่ยวแบบนี้ ให้เป็นลักษณะตัว X นะครับผมสองฝั่งเลยชุบไขว้กันแบบนี้ วิธีการกางนะครับผมเราจะกดมันลงไปแบบนี้เลยแล้วก็จะให้ตัวคล้องเหล็กนะครับเกี่ยวกับน็อตข้างล่างนะครับผมที่เห็นอยู่แบบนี้เลยแล้วก็ให้มันลงอย่างนี้กึ๊ก ด้านนี้นะครับผมหรือไม่จะเป็นด้านนี้ อึ๊บก็ได้เช่นกัน วิธีการติด softbox นะครับผมนอกจากจะเอา softbox ไปติดที่ตัวไฟโดยตรงแล้วนะครับผมจะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับโดยการที่เอาไฟไปติดกับ softbox ได้ด้วยเช่นกันนะครับแบบนี้ นี่หมุนดังแกรก
เดี๋ยวเรามาเทียบ softbox แต่ละตัวกันครับ ว่าจะให้แสงแตกต่างกันยังไง และนี่ก็คือ softbox โฉมใหม่ของ amaran ที่ออกมาทั้งสี่ type ครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเลือกใช้ softbox สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook amaran Thailand หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท advanced photo system ดอท คอม ทางเรายินดีให้บริการเต็มที่เลยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
And now my love for you is so strong, girl. I can feel you slipping away.